ก้อง สมเกียรติ จันทราลุยบิดต่อที่สหรัฐสุดสัปดาห์นี้ลุ้นขึ้นโพเดียมสามสัปดาห์ติดปีแล้วจบอันดับที่เท่าไหร่ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้พามาดูความเคลื่อนไหวของก้อง สมเกียรติ จันทรานักบิดชาวไทยที่แรงต่อเนื่องนะครับขึ้นโพเดียมสองสนามติดต่อกันในศึกรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรุ่น moto2 นะครับ โดยสนามที่สามในศึกอาร์เจนตินากลางปีครับที่ประเทศอาร์เจนตินาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแข่งกันที่เทอร์มาสเดริโอฮอนโดเซอร์กิต ในรุ่น moto2 นะครับ ก้อง สมเกียรติ จันทรานักบิดจากไทยในทีมเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียนะครับ ก็ได้ขึ้นโพเดียมสนามที่สองติดต่อกันโดยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองนะครับ แชมป์สนามนี้เป็นเซเลสติโน วิเอตินะครับนักขับชาวอิตาลีนะครับจากทีมมูนี่ วี อาร์ สี่สิบหก Racing Team ซึ่งทางด้านของวิเอติครับทำเวลาได้ สามสิบเก้านาที สี่สิบสี่จุดศูนย์เก้าแปดศูนย์ วินาทีนะครับ โดยสมเกียรติเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับสองนะครับมีเวลาตามหลังเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าสามแปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ทำให้ได้ขึ้นโพเดียมครับในสนามที่อาร์เจนตินานะครับขึ้นโพเดียมเป็นครั้งที่สองที่ต่อกันเพราะก่อนหน้านั้นเองในการแข่งขันที่อินโดนีเซียเนี่ยสมเกียรติ จันทราก็เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เป็นนักบิดไทยคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกในรุ่น moto2 ได้นะครับที่อินโดนีเซีย และก็มาได้ขึ้นโพเดียมอีกครั้งครับ ยืนอันดับที่สองครับในการแข่งขันที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับ โดยหลังจบสามสนามที่ผ่านไปครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ในรุ่น moto2 นะครับที่กาตาร์ที่อินโดนีเซียและก็ที่อาร์เจนตินาตอนนี้ สมเกียรติ จันทรานะครับอยู่อันดับที่สามในคะแนนนักขับนะครับ ก็มีอยู่สี่สิบห้าคะแนน ส่วนอันดับหนึ่งครับในตารางนักขับครับเป็น เวียตินะครับ ที่ได้แชมป์ที่อาร์เจนตินานะครับ ก็มีอยู่เจ็ดสิบคะแนนนะครับ ส่วนอันดับสองเนี่ยเป็นอารอนกาเนตครับจากทีม Flagbox เอช พี สี่สิบ นะครับ ก็มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน Somkiat Chantra เนี่ยอยู่ที่สามนะครับ หมายเลขสามสิบห้า จากทีมอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียนะครับมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็มีไล่มา ใกล้ๆนะครับก็คือไอ โอคุระนะครับเพื่อนร่วมทีมอิเดมิสึนะครับ มีอยู่สามสิบหกคะแนน โดยรายการต่อไปครับที่สมเกียรติจะแข่งขันนะครับ ก็คือรายการ ที่ Circuit of the America ครับที่สหรัฐนะครับในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้โดยรอบชิงชนะเลิศก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ตามเคยนะครับวันที่สิบเมษายน ในรุ่นของ moto2 ชิงแชมป์โลกนะครับ โดยการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่สนามแห่งนี้นะครับที่สหรัฐ สมเกียรติเนี่ยจบอันดับที่ สิบสี่ นะครับ ตอนนั้น เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สิบสี่ ครับในรุ่น moto2 นะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ย เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สมเกียรติเนี่ยโอ้โหฟอร์ม กำลังเข้าฝักเลยครับ โดยเฉพาะ สอง สนามที่ผ่านมานะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะจบอันดับดีกว่าที่ สิบสี่ นะครับ จากที่เขาทำได้ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ในรายการที่ อเมริกานะครับ ปีนี้แล้วก็ ฤดูกาลนี้ครับ MotoGP นะครับ แล้วก็ moto2 ด้วยนะฮะ จะกลับมาแข่งที่ประเทศไทยอีกครั้ง ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลังจากที่ โควิดเนี่ยเล่นงานมานะครับ ปีแล้วนี่โอ้โหไม่ได้จัดเลยนะครับที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้จะกลับมาแข่งนู่นนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ รอบชิงชนะเลิศเนี่ยคือวันที่ สอง ตุลาคมครับ เป็นสนามที่ สิบแปด ของปี ก็เดี๋ยวเราจะได้เชียร์สมเกียรติกัน ใกล้ๆนะครับ ในการแข่งขันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ วันที่ สิบ เมษายนมาให้กำลังใจก้องสมเกียรติกันนะครับ ในการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาครับ ดูว่าจะได้ขึ้นโพเดียมติดต่อกันเป็นสนามที่ สาม หรือไม่ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป และหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ